ที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากน้ำก้านตองด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมาดูใช่
ไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศเรื่องทรัมป์ต้องถามพี่เด็ดเลยบอกถ้าพี่เด็ดเป็นทรัมป์จะรู้สึกยังไง
อืม
เอาภาษีเขาชิบหายศาลประเทศสหรัฐเบรกกูเองอ่ะ เอากูไม่ให้นักเรียนต่างชาติมาเรียนละมาไม่ได้ ฮาร์วาร์ดกูนี่อันดับหนึ่งกูไม่ให้ไม่ออกวีซ่าไอ้ชิบหาย ศาลสหรัฐเบรกอีกเอามาดิแล้วตรงนี้มันสู้กับคนสหรัฐหรือมันสู้กับศาลสหรัฐพี่เดชเป็นทำไม่ปลุกกบาลตายเหรอแต่พี่อีลอนบอกกูไปแล้วกูไม่เอาของมึง
ความจริงเนี่ยเศรษฐกิจของไอ้กันกับเราเนี่ยตอนนี้แทบจะ เป็นเกือบเรื่องเดียวกันเลย ในสหรัฐเองเนี่ยคนที่เข้าไปลงทุนก็เป็นคนต่างชาติ แรงงานก็เป็นแรงงานต่างชาติ
อืม
คนอเมริกันวันนี้ก็กินส่วนบุญส่วนต่างไปเฉย ของเราเองข้างบนมันก็เป็นคนต่างชาติ
อืม
ข้างล่างก็เป็นแรงงานต่างชาติคนไทยก็ไม่มีงานทำ การคนอเมริกันก็ไม่มีงานทำแต่เราดีกว่าอเมริกาตรงที่เราไม่มีคนผิวสี
เออ
มากมายเรายังสีเหลืองเหมือนกันหมด
อ่า
นั่นก็มีสีดำสีขาว
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็
อืม
ความเป็นประชาธิปไตยเขามันแรงกว่าเราเพราะนั้นคนก็อาละวาดได้มากกว่าเรา เพราะนั้นเรื่องของทรัมป์เองเขาก็ขึ้นมาทรัมป์เองก็อยากจะสร้างหน้าตามา แล้วก็ทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่นักการเมืองโดยอาชีพเขาไม่อารมณ์อร่วยเพราะพ่อค้าเนี่ยกำไรขาดทุนต้องชัดเจน
อืม อ่าใช่
นะเขาก็อยากจะแก้ปัญหาเขา แต่ในความไม่สันทัดทางการเมืองเนี่ยเขาไปเจอคนอย่างสีจิ้นผิง
อืม
เจอคนอย่างปูติน
อืม
เจอคนอย่างมาเครงพวกเนี้ยแต่ละคนเนี่ยคร่ำหวอดหมด
อืม
เป็นแล้วก็พวกนี้ไต่เต้ามาไม่ใช่แบบไอ้กัน
เออ
คือคนเลือกมากูใหญ่เลยใหญ่ครับฟ้าครับดิน
เออ เออ
นะเพราะว่า อำนาจของประธานเนี่ย ถ้าจำไว้ได้ว่าเมื่อตอนเขา สู้กับอังกฤษชนะเนี่ย เขาก็อยากจะให้จอร์จวอชิงตันเป็นกษัตริย์
อืม
ก็ให้เชิญมาเป็นกษัตริย์ แต่จอร์จวอชิงตันบอกว่าเราเองก็สู้กับระบบกษัตริย์มา
อืม
จะให้เราเป็นกษัตริย์เขาก็ไม่เอาก็ยอมไปเป็นชาวนาชาวไร่เป็น
อืม
farmer อย่างเก่า
อืมอืม
เพราะนั้นอำนาจที่เคยเขียนให้กับ จอร์จวอชิงตันเนี่ยรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้ใบเราเนี่ย
อืม
แก้กันไป20-30 ฉบับนั่นไม่ใช่
อืมเออ
เขาก็อยู่มาตามนั้นเลย เพราะนั้นวันนี้ อำนาจของประธานในกันมันคืออำนาจของกษัตริย์แบบที่เขาทำให้ จอร์จวอชิงตันแต่วอชิงตันไม่เอาแต่อำนาจมันค้างอยู่
อืมใช่ อ่า
มันก็กลายเป็นผู้จัดการทหารสูงสุด
เออใช่
เป็นอะไรต่ออะไรสารพัดแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีประเพณีมีวัฒนธรรมของการเป็นผู้ปกครองมาพรรคเดโมแครตรีพับลิกัน จนในที่สุดก็ ปกครองก็แบบประชาธิปไตยจ๋าจนมันก็เสื่อมโทรมไปหมดนะเพราะ ก็ต้องเอาเงินเดือนให้คนอเมริกันกินมากขึ้นพึ่งแรงงานต่างชาติมากขึ้น คนต่างชาติลงทุนมากขึ้นจนเป็นหนี้เป็นสินมีทั้งจีนเยอรมันลงไปคว้ากำไรหมดทรัมป์ก็เลยอยากจะแก้ปัญหา แต่ว่าพอขึ้นมาเขาก็แก้แบบพ่อค้าแต่ประเทศมันไม่ใช่บริษัท มันก็ไปกระเทือนหมดไอ้ประเทศที่มันเคยมีประโยชน์ไอ้พวกหลืบไล่ที่เคยเกาะกินไอ้สิงโตตัวใหญ่ไอ้นกอินทรีตัวใหญ่เนี่ย พอ ทำกระพือปัดทิ้งหมดมันก็แตกคือไปหมดใช่ไหม แต่ว่า เขาไม่สามารถจะทำได้เพราะเขาสายไปละ ทำไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วเพราะว่าองคาพยพที่ไปเกาะกินเขาอยู่เนี่ยมันมากมายแล้วเขาประกาศศึกทีเดียว ไม่ว่าแคนาดาเม็กซิโกอะไรต่ออะไรนะของเรานี่เล็กนิดเดียวแต่ที่มัน มาเดือดร้อนไทยเนี่ยเพราะเขากลัวไทยเป็นฐานของจีน ในการส่งของไปอเมริกามาอาศัยเราสวมเสื้อ
สวมสิทธิ์
มาสวมไอ้ นุ่ง
Made in Thailand
นั่งกางเกงจีนมาแล้วก็มานุ่งกางเกงช้างไปอเมริกาเงี้ยเขาก็กลัวหรือว่าจูงกระเบนไปเขาก็กลัวมันก็เพราะนั้นแหละผมบอกเราอย่าไปวี่วาอย่าไปวู่วามเมื่อก่อนมาพูดในรายการนี้ผมบอกอย่าไปวู่วาม
เออ เออ
อ่า
ศึกนี้เป็นศึกที่เขาต้องเจอคนทั้งโลกเราอย่าเพิ่งไปคุกเข่า
ค่ะ
เราอย่าเพิ่งไปก้มหัวอย่าเพิ่งไปเซ็นสัญญาใดๆเราก็หาทางว่าวันนี้ถ้ามันเสียหายไปตรงนี้ใครได้
อืม
คนที่เสียหายก็คือพ่อค้าใหญ่ ในธนาคารซึ่งมีคนต่างชาติถือหุ้นมากกว่า
เออใช่
ไอ้ กรรมกรซึ่งเป็นคนต่างชาติ การนำการส่งสินค้าขาออกไปเนี่ย มีคนที่ได้ประโยชน์ใคร ธนาคารซึ่งมีเจ้า ผู้ถือหุ้นต่างชาติ
ใช่ค่ะ
บริษัทต่างชาติเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีอเมริกาสิงคโปร์ทั้งนั้นอ่ะ เราอยู่ไหนคนไทยไม่ได้มีอะไรเลย เพราะวันนี้ ไอ้นักการเมือง มันก็ เอา คนต่างด้าวมาเป็นแรงงานโดยการออกกฎหมายเอื้อเฟื้อเขาให้เขาเข้ามาได้จนคนไทยไม่มีงานละแล้วก็ออกกฎหมาย ให้แรงงานไทยเป็นแรงงานเทพ คือถ้าเป็นผู้หญิงป่วยก็ต้องจ่ายตังค์ให้เธอไปคลอด
อืม
ไอ้วันเดือนที่คลอดผัวก็ต้องอยู่ออกอยู่จากงานมาช่วยเลี้ยงลูกด้วย
อืม
แล้วก็อยู่กันไป 3-4 อย่างคุณเนี่ย ถ้าไปบริษัทบอกว่า จะขอทำงานเขาก็จะถามว่าแต่งงานยัง
ยังค่ะ
ถ้าแต่งงานรับได้แต่ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่ต้องออกนะ
อ้าวเดี๋ยวมีลูกอ่ะเราต้องจ่ายเงินนะไม่ได้กฎหมายใหม่นี่ร้ายกาจมากเลย
แรงงานต้องออกนะ เห็นไหมนั้นผู้หญิงไทยก็หางานทำยาก
เออ เออ
แรงงานไทยก็ไปด้วย เพราะอุ้มมากแรงงานไทยมาศาลแรงงานคือไป
เออ
เจ้าของก็เป็นจำเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะไอ้ลูกจ้างเป็นคนฟ้องศาลศาลก็อยู่ฝั่งลูกจ้างอีกศาลแรงงานก็อยู่ฝั่งลูกจ้าง แรงงานไทยก็ไม่มีทำก็เหมือนกัน วันนี้เขาจะสร้างชาติเขาอยากให้คนอเมริกันมีงานทำอยากให้โรงงานกลับไป แต่มันก็คือเขาผ่าตัดเร็วเกินไป
อืม
คนไข้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็วางมีดเลย
อ๋อ
การผ่าตัด
อืม
เรียบร้อย แผลสวยงามแต่คนไข้เสียชีวิตครับ
<laughs>
เพราะนั้นเนี่ย
เออ
วันนี้ ตอนนี้ศาลเนี่ยศาลสหรัฐเนี่ยเขาก็ออกมาเบรก
โอ้
อืม
เขาต้องออกมาเบรก
มันเบรกเลยเบรกหมดเลย
เพราะว่าถ้าแบบนี้อเมริกันเจ๊ง
อ่า
อเมริกันเจ๊งก่อนที่ จะเจ๊งภายในไม่กี่ปีนี่แหละเพราะว่าคนก็หันไปหาที่อื่นหมด รัสเซียก็ยิ่งใหญ่ หยวนก็ มา เงินบาทไทยก็มีราคาขึ้นมาอีกดีกับตอนนี้ดีกับดอลลาร์ เพราะเสถียรกว่าไอ้พอเสถียรกว่าเราก็ลำบากเพราะพอเงินเราแข็งของเราก็ต้องแพง
ค่ะ อืม
คนท่องเที่ยวมาก็เปลืองตังค์เยอะขึ้นถ้าเงินบาทต่ำคนก็อยากมาเที่ยวเพราะมันเปลืองมันเสียเงินน้อยแต่นี้พอบาทแข็ง33 32 บาทเนี่ย โอ้โหคนก็ไม่อยากมาเที่ยวนี่ก็ปัญหาอีกเยอะแยะที่จะตามมา
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาศาลเขาออกมาเบรกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เขากลัวว่าอเมริกันจะวอดวาย
การที่ศาลออกมาเบรกแบบนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่า Deep State ซึ่งอันเนี้ย หลักเนี่ยมาจากอเมริกาเลยนะคะอันนี้คือแสดงว่าสะท้อนว่า Deep State ที่อเมริกานี่ก็มีจริงใช่ไหมคะท่านคุณเผด็จคะ
Deep State ผมเคยไปกับเพื่อนผมคืนคนหนึ่งเนี่ย ตายไปแล้วชื่อดำริก่อนันทเกียรติเขาทำเรื่องปลากระป๋อง วันหนึ่งอเมริกันก็มีปัญหาว่าจะขึ้นภาษีปลากระป๋องอย่างรุนแรง ทางนี้เขาก็ ต้องไปล็อบบี้ เขาก็ชวนผมไปอเมริกา ผมก็ไปตามเขาไป ภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่หรอกก็ตามไป ก็ไปเจอวุฒิสมาชิกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ เขาก็ไปเขาก็เอาเรือสุวรรณหงส์ให้เอาผลไม้ไปให้แต่ดอลลาร์ผมไม่เห็นเขาคงไม่ให้ผมเห็นนะเขาอาจจะจ่ายเปล่าผมไม่รู้ผมเห็นแต่ของขวัญที่เป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนไอ้ของขวัญที่มองไม่เห็นผมก็เขาก็ไม่คงอยากให้ผมรู้ผมเป็นนักข่าวเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็สำเร็จคือมีการ ล็อบบี้จนอเมริกันถอน เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยถ้าจะเรียกว่าเขาเหล่านั้นคือ deep state ก็ใช่เพราะอเมริกันเนี่ย ไม่ใช่คุณใหญ่โตแล้วคุณจะเป็น president ได้ต้องมีคนแก่ๆจำนวนมากเชียร์คุณ
อืมอื
เออ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น
ม
อะไรอะไรก็ตามแต่ทรัมป์เนี่ยเป็นกรณีพิเศษ คือ พวกมังกรเฒ่าทั้งฝั่งเดโมแครตทั้งริพับลิกันไม่ได้เชียร์ทรัมป์ แต่ทรัมป์ออกมาสู้เองจนกลายเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ย
ได้รับชัยชนะ อืม
พวกที่มาจากการเมืองแบบเก่ามันกลายเป็นคนไม่รับความนิยมเยอะมันก็เริ่มมีการตกต่ำไปทรัมป์เสนอตัวขึ้นมาก็ เขาได้ประโยชน์แต่สิ่งนี้วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะ ระหว่างทรัมป์กับศาลสูงเพราะทรัมป์ก็สู้
ใช่ค่ะจะยื่นอุทธรณ์
เขาก็สู้เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะวันนี้เขา จะสูญเสีย อเมริกาจะสูญเสียการเป็นชาติชั้นนำของโลก
อืมเขาถึงได้บอกว่าจะทำให้อเมริกากลับมา Great Again
แต่ศาลสูงเนี่ยมันก็เขามีศาลสูงอยู่หลายหลายชุด นะที่เขาเป็นผู้ตัดสินตอนนี้เขาบอกว่าถ้าระยะยาวเนี่ยอเมริกันจะเสียหายจะลืนจะไม่มีเพื่อนเลยในโลกใบนี้ เขาก็ไม่พวกนั้นเขาก็ต้องค้านก็เราก็ต้องดูว่าเขาจะสู้กันต่อไปไงตอนนี้มันก็ยังเป็นการต่อสู้อยู่นะแต่ว่าไอ้การมันดีอย่างหนึ่ง คือ20 มกราหน้าก็ครบปี อีก3 มกราทรัมป์ก็ไปแล้ว
อืม
เขาไม่จำเป็นต้องอยู่อำนาจถาวรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ไปเพราะฉะนั้น ไอ้ที่อยู่ต่อไอ้ที่อยู่ยาวกว่าทรัมป์ก็คือ deep state ที่คุณพี่ว่านั่นแหละ
เออใช่ deep state เนี่ยใช่
แต่ deep state เนี่ยมันจะเป็นอนุรักษ์นิยม
อืม
เขาจะไม่ค่อยเพราะว่าเขาหากินจากการขายอาวุธสงครามจากการขายเครื่องบินรบเทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้เขาเป็นเจ้าพ่อทางด้านอุตสาหกรรมพวกนี้
อืม
ในประวัติศาสตร์อเมริกันก็สร้างโดยคนแค่4 คนเอง ซึ่งเขาเป็นสี่ king อ่ะเรื่องเหล็กเรื่องน้ำมัน เรื่องเหล็ก
อาวุธเหรอคะ
เรื่องน้ำมันเรื่อง เนี่ยพวกนี้รถไฟ กั
อืม เครื่องบิน
บ สถาบันการเงิน
อืม
เนี่ยเป็น4 คนที่สร้างอเมริกันมาถ้าคุณไปดูประวัติศาสตร์อเมริกันจะบอกว่าจะมีนักธุรกิจใหญ่อยู่4 คนที่เป็นผู้ครอบครองธุรกิจทั้งหมดของอเมริกาในยุคนั้นแต่ว่าเขาก็ออกกฎหมายมาเพื่อให้อำนาจพวกนี้หายไป
อืม
ไม่ให้มีการผูกขาดตัดตอน ของเราวันนี้ ไม่ถูกพวกที่ผูกขาดตัดยังอยู่ไม่มีการออกกฎหมายเพื่อตัดตอนลงไปเราก็เลยกลายเป็น ชาติที่ ไปไม่รอดทางเศรษฐกิจคนยากจนทั้งหลายแหละเพราะว่าพ่อค้าใหญ่เขาก็มามีอำนาจสูงส่ง ทหารมาแล้วก็ไปทหารมาแล้วก็ไป นักธุรกิจยุคจอมพลถนอมวันนี้ยังอยู่เลย
อืม
แต่จอมพลถนอมไม่รู้ไปไหนละ
อืม
เออใช่
นะ
อืม
ใช่
และพวกนี้ก็อยู่ขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นจากการมีนักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านวันนี้ก็คุยกันเรื่องแสนล้าน
แสนล้านใช่
ไอ้แสนล้านนี่เป็นมันน่าจะเป็นของคนไทย สัก
ทั้ง
ล้านครอบครัว
เออใช่
นะฮะสักล้านครอบครัวนะ
ค่ะ
ที่ทำมาหากินได้กับไอ้เงินแสนล้านนะ วันนี้ก็กลายเป็นของคนไม่กี่คนเอง
อ่า
ไอ้เรื่องนี้มันก็เรื่องสำคัญของเราเหมือนกัน ที่เราจะต้อง
ไอ้ผม
แก้ไขให้ได้ถ้าไม่แก้ให้ได้เราก็จะ
เนี่ย
รอว่าเป็นวัน
แบบพี่เดชว่าเลยพี่เดชเมื่อเช้านี้ผมดูทีวีอยู่ไอ้ทีวีที่ออกข่าวไอ้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนกแก้วอ่ะนกแก้วซีกับพี่เดชเนี่ยฮะไอ้กาแฟนกแก้วอ่ะ
ไม่
อืม
มันขายในปั๊มปตทปีที่แล้วมันขายหมื่นกว่าล้าน ไอ้ชิบหาย รวมกันทั้งประเทศยังขายสู้มันไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ไอ้ระบบความเจริญยุคใหม่เนี่ยนะฮะไอ้ออนไลน์ไอ้ที่ส่งอาหารตามรถ
เออ
Delivery
เออ
แกร็บเนี่ยทุกพวกเนี้ย
Rider
มันทำให้พฤติกรรมของคนในไทยเนี่ยมันกลายไปกินอาหารชุดเดียว
เออ หมื่นล้านอ่ะ
ร้านเดียว
เออ
เอาซาลาเปาก็ต้องวราพรอย่างเงี้ย
เออ
นะจะกินซาลาเปาก็ว่านึกได้ออกอย่างเดียววราพรไอ้คนทำซาลาเปาอีกเจ้าพันรายก็ไม่มีเลย
ไปเลย
ไอ้ข้าวมันไก่ก็มีอยู่ไม่กี่เจ้า
เออ
นะ
แล้วในปั๊มอะพี่มันได้เปรียบอะคนเห็นหมดอะในปั๊มอะโอ้โห
วันนี้ก็ แล้วกรุงเทพมันรถติดเราจะขับรถไปแล้วก็เอาสะดวกพอเราจะสั่งจะกินแล้วก็ต้องถึงร้านที่มันแบรนด์เนม
เออเออ ใช่
ร้านที่มันหรูหราหน่อย
อืม
ก็เรียกมากิน
อืม
คนอาชีพอื่นๆก็เจ๊งหมด
ใช่
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขนะ เราไม่ได้เอาพูดเอาสนุกนะ
เออ ใช่ฮะ
มันเป็นเรื่องที่รัฐต้องเข้าใจและต้องรับรู้นะ ว่า
เนี่ย
มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ร้านสะดวกซื้อจะมานั่งทำซื้อขายโอนเงินไปมาได้ก็ได้เงี้ยไม่ถูก
เออ ร้านสะดวกซื้อโอนเงินเนี่ยคือแบงค์เลยนะครับ
ฮะก็แบงก์
แบงค์เลยโอ้
ก็วันนี้คน
เออ
เขมรคนกัมพูชาคนเขมร คนกะเหรี่ยงอยากจะโอนเงินเขาก็ไปที่ ไปที่เซเว่น
เซิร์ฟ เออ
แล้วก็ก็กดไปนี่เซเว่นที่แม่สอดมันก็
เออมารับไปเลยเออ
เบิกออกไป อย่างเงี้ย เรื่องแบบนี้มันต้องเข้ามาแก้ไขถ้าคุณอยากจะให้ประเทศไทยมันยังยืนอยู่เพราะว่าการล่มสลายด้วยอาวุธเนี่ยมันฟื้นได้
เออ อืม อืม
แต่การล่มสลายทางเศรษฐกิจมันฟื้นไม่ได้
อืม
มันจะกลายเป็นแบบเวเนซุเอลากลายเป็นซีเรียไป
อืม
เพราะว่ามันฟื้นไม่ได้นะเศรษฐกิจนี่มันไปแล้วไปเลย
ใช่ครับอย่างเนี้ยคุณแอนจะทำแอนคาเฟ่เนี่ยถามหน่อยเลยมึงจะเข้าไปอยู่ไอ้ปั๊มปตทปั๊มบางจากปั๊มอะไรได้ไงวะ เข้าไปแล้วก็จบแล้วล่ะครับเออ
ก็ไม่มีเหตุผลหรอกที่
เออ
บริษัทของรัฐ
เออ
จะมานั่งร้านกาแฟแข่งกับชาวบ้านเขา
เออ
มันไม่ใช่
เออ
พวกคุณ พวกคุณไม่มีสิทธิ์ที่อื่นเขาก็ไม่มีทำไมเรา ฝรั่งมาเมืองไทยคนต่างชาติโอ้ชื่นชม ไอ้ปั๊มน้ำมันเรามันโอลาลิกเป็นห้างเลย ไอ้นั่นเป็นความชื่นชมก็จริงแต่มันเป็นความหายนะของแผ่นดินนะ
ใช่
บริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจลงมาทำธุรกิจแข่งกับคนเสียภาษีปกติ
อืม
มันไม่ใช่
ปั๊มในสหรัฐนะฮะมัน กินในปั๊มไม่ได้นะต้องเลยไปอีกหน่อยนึงนิดเดียวแล้วก็มีร้านแมคโดนัลด์ร้านอะไรอยู่ข้างนอกหมด
นะ ไม่ใช่มันเป็นการทำลายอาชีพครับ
เออ
แล้วพอไปอยู่ในนั้นก็ร้านก็ร้าน ร้านก็เป็นร้านเหมือนกันหมด
เออ
พอจะเปิดปั๊มสร้างอันนี้ปั๊บก็ติดต่อร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เข้ามา
มาหมดเลยเออมีคนรับเหมาหมดเลย
อย่างเซ็นทรัลก็อ้าวต้องร้านนี้ร้านนี้เขากำหนดเลยว่าพวกคุณต้องมาลงกับเรา
เออ เออ
ถ้าอยู่ในสามสาขาต้องทุกสาขาที่เราเปิดพวกคุณต้องมา
เออ
มันก็กลายเป็น monopoly ไปหมด
หมดใช่
เนี่ย ไม่มีเหตุผลเลยที่คนอย่าง ไอ้ปั๊มน้ำมันเนี่ย จะมาสร้างการค้าข้างถนนแข่งกับคนทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีเหตุผล
เออ ผู้เล่นมากนะกล้วยแขกแม่งยังแฟรนไชส์เลยพี่เด่นกล้วยแขกสมัยเรานี่ยายแก่ทอดไอ้ยูบ้าเอ้ยนี่แฟรนไชส์ถามบอกขายไปถามบอกไม่แล้วเขาจ้างวันละ150พรุ่งนี้เขาจ้างคนอื่นมา
มันน้อย วันนี้นะฮะแทนที่คนเราเนี่ยขับรถไปจะแวะข้างทางกินเขาก็นึกถึงปั๊มต่อไป
เออ เออ
ปั๊มต่อไป
เออ
ไอ้ปั๊มต่อไปก็หนึ่งเจ้าของหนึ่งรัฐวิสาหกิจก็
เออ เออ
แค่นั้นน่ะแล้วมันก็เหมือนกันหมดไปเถอะทุกร้านก็เหมือนกันหมดแล้วแต่ว่าความเจริญของไอ้ location นั้นจะเป็นยังไง่
ใช ใช่
อันนี้เป็นหายนะที่มองเห็นเต็มตาแต่ว่าเป็นการ
เออ
โอ้ยชื่นชมกันใหญ่แล้วก็มาแถลงการว่าโอ้โหกูมีเงินปีนี้กำไรเป็นแสนแสนล้าน
อืม
โอ้โห ก็ถามว่าไอ้แสนแสนล้านมาจากไหนอะ
เออ
มาจากไหน
อืม เฉพาะค่าน้ำมันอย่างเดียวที่บวกค่านู่นนี่นั่นลงไปในค่าน้ำมันให้เราเติมนี่ก็หนักแล้วนะ
ไม่ต้องไอ้นกแก้วมันขายหมื่นกว่าล้านปีเนี่ยมันขายกาแฟกี่แก้ววะกูอยากจะรู้โอ้ยแล้วกูไม่กูจะขายได้ร้านกูขายได้ 20กว่าเก่งแล้ว
วันหนึ่ง
ก็พอเราไปเข้า
วันหนึ่งขายได้เป็นร้อยนะคะ
เป็นพัน
แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเป็น ไอ้ปั๊มไฟฟ้าเนี่ยนะ
อ่า
คนจะต้องอยู่ปั๊มนานขึ้น
ใช่ใช่ใช่
นะ ชั่วโมง45 นาทีนะ หรือเป็นเติมเต็มแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะใช้25-30 นาทีนะ ต้องก็กลายเป็นลูกค้าของบริษัทผูกขาดพวกนี้ทั้งหมด
ปตทเตรียมสร้างโมเต็ลในปั๊มน้ำมันแล้ว
ก็เนี่ยไม่มีเหตุผลที่รัฐจะมาแย่งอาชีพ
ไม่ยังซื้อสร้างโมเต็ล เออ
ด้วยกันเนี่ย
เออ
ไม่มีเหตุผลแต่เราก็ไม่มีใครมองเห็น
เนี่ยเห็นแล้วครับผมมาพูดกับพี่เด่นเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้จริงๆนะฟังมันแถลงแล้วก็ปั๊มบางจากก็อีกยี่ห้อหนึ่งตกลงไม่ต้องไม่ยี่ห้อชาวบ้านนี่ไม่มีเลยเหรอแอนคาเฟ่นี่มึงไปขายที่ไหนวะเนี่ยเออ
ทำไมเชลเขาไม่มีนโยบายนี้อ่ะ
เออไม่เห็นมีเลย
เชลก็ม
ไม่
ี
มีฮะ
ดีโอโร
ก็มันนิดเดียว
มีเชล คาเฟ่
มันก็ต้องทำถ้าไม่ทำมันก็อยู่ไม่ได้
กาแฟพันธุ์ไทยก็ปั๊มพีทีคือ
ก็บังคับให้เขาเป็นโจรน่ะ
เออ
แต่ละปั๊มก็จะมี
ใช่ไหม อันนี้คือบังคับให้เขาเป็นโจรไงถ้าเขาไม่ทำตอนนี้เขาก็อยู่ไม่ได้
เออ
ใช่ไหมไอ้แม้กระทั่งปั๊มขายแก๊สก็ต้องเอากาแฟมาตั้งเหมือนกัน
เออ
แล้วไอ้คนธรรมดาแทนที่จะทำร้านกาแฟกินกันได้มีอาชีพได้ก็เลยไม่มี ถูกรีดนาวทาเล่นไปหมด
วัยรุ่นที่มีความคิดดีๆทำกาแฟอร่อยนั่นนะต้องไป stand alone โอ้โหกว่าจะคนจะมาแดกแก้วนึง
อืมเป็นลักษณะเหมือนเป็นรถเล็กๆมาตั้ง อะไรอย่างเงี้ย
ร้าน ใหญ่จะประสบความสำเร็จก็ต้องทำ prop ดีๆให้เด็กมาถ่ายรูปได้ถ้าไม่มามึงก็ขายไม่ได้ลมแดก
ใช่แล้วก็มันจะเป็นช่วงๆด้วยนะคะคือจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงกอบโกยคือช่วงฮิตอะ
เออ เออ
แต่ว่าพอโลไปแล้วอะก็จะซบเซา
อืม
คือเราก็ต้อง
แล้ว
พูดให้เขาได้ยิน
อ่า
นะ ถ้าเขาพูดไม่ได้ยินเขาข้างล่างก็ได้ยิน
อ่า
ถ้าข้างบนไม่ได้ยินข้างล่างก็ได้ยินก็อาจจะเห็นกับเราอย่างผมมาพูดเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
เธอจีนจังมาลงไม่รู้กี่บริษัทต้องเข้ามาเชิญเขาทำไมมีปัญญาสร้างเองวะ
เออใช่
มันง่ายอ่ะมันยากเย็นเลยว่าไอ้การพันมอเตอร์ให้เป็นเครื่องให้มันหมุนแล้วก็เอาไปหมุนกับล้อเนี่ย ช่างกลแม่งก็ทำได้แล้วไม่ต้องวิศวะที่ไหนหรอกแล้วก็เรามีตลาดใหญ่มาก มีแค่การ3 ล้านคนมีกระทรวงมหาศาลต้อง ไปซื้อต้องไปเช่ารถ ทั้งปีทั้งชาติ
อืม
เอามาใช้เอง ไอ้เงินก้อนนี้มาสร้างโรงงานสบายแล้วเราก็สามารถเป็นโรงงานที่เจริญใหญ่โตได้เลยจากการที่เรามีลูกค้าถาวรก็คือรัฐวิสาหกิจบริษัทแรงงานต่างๆตำรวจทุกสถานี ไอ้ตำรวจ 200,000 คนที่ต้องวิ่งทุกวันก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ก็เอารถไฟฟ้ามาทำเองซะแต่โอเคเรื่องนี้ผมตะโกนมานานแล้วแล้วรู้สึกว่าเขาทำแล้ว
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับมันง่ายเหลือเกินไอ้เครื่องยนต์ที่เราใช้อยู่เนี่ยสันดาปเนี่ยทำยากชิบหายเลยนะ
เราไม่มีเหล็กไงฮะ
เออแต่ไฟฟ้านี่ง่าย
ไฟฟ้านี่ขนม
พัน
เอ๊ะแล้วอย่างไอ้รถไทยรุ่งนี่
มอเตอร์
ของไทยไหมคะ
ประกอบใช่แต่ประกอบ
อ๋อ
ประกอบแต่มันเป็นของญี่ปุ่น
ประกอบ
แล้วมาประกอบมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบนิดหน่อยเพื่อจะให้ภาษีเนี่ยมันน้อยลง
อ่า อ่า
อืม
ก็เอามาประกอบขาย แต่วันเนี้ยแต่ก็เขาทำแล้วนะแต่
อืม
ก็เห็นท่าทางพูดเฉยๆยังก็ไม่เห็นเป็นกระตือร้นว่าต้องจบภายในกี่ปีกี่ปีค
อ่า
วามจริงมันต้องบอกแล้วว่าต้องจบในเดือนไหนปีไหน พูดว่าวันนี้ปี68 169รถไฟฟ้าไทยต้องออก
อ่า
นะก็ว่าไป
พี่เดชประกาศเลยลดตำแหน่งทุกรัฐวิสาหกิจทุกราชการไม่ต้องไปเช่ายี่ห้อ3 ดาว 5 ห่วงอะไรเอารถไฟฟ้าไทยไปลดตำแหน่งมึงจบ
แล้วก็ต้องประกันอีก
ประกาศอีก
ประกันอีกประกันกับใคร
ประกาศอีก ประกาศ
ขอโทษรถราชการหมดก็ประกันกับบริษัทเดียว
อ่า
ก็ผูกขาดอีก
อืม มี บ้านเมืองเราก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปข้างทำเนียบดีกว่า
เจริญลงเป็นลำดับนะฮะ
เขากำลังชุมนุม จะเลื่อนลงเป็นลำดับเห็นด้วยเราไปชุมนุมข้างทำเนียบดีกว่า
เอ ก็หวังว่าสิ่งที่วันนี้รายการเราสะท้อนเนี่ยเหล่าบรรดาท่านผู้มีหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยจะรับฟังแล้วก็สดับรับฟังบ้างนะคะว่าประชาชนอยู่กันยากลำบากยังไงไม่ใช่สบายกันแต่ท่าน
ไอ้ผมไม่เป็นไรหรอกผมกับพี่บรรณวิทย์ก็มองเห็นตีนตะเชิงตะกอนอยู่แล้ว
อืม
<laughs>
แต่เป็นห่วงว่าคนรุ่นต่อไป
ใช
เออ
รุ่น่คุณนั่นแหละ
เออ
ใช่ค่ะ
จะอยู่ยังไง
จะ
จะอยู่ยังไงแล้วยิ่งดูรายการเศรษฐกิจตอนเช้าว่าดูหน่อยดีเห็นตื่นสายไม่ดู
อยู่ยังไง
ถามว่าจะมีบ้านยังไงอะครับเพราะบ้าน
<laughs>
ไม่มี
ต่ำกว่า5 ล้านแบงค์แม่งไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่มี ไม่มี
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็เลยคิดแคมเปญใหม่แล้วนะคะท่านบรรณวิทย์ก็คือจะให้มีเป็นระบบเช่าแล้ว
ไม่ปล่อย เออ เออ
คือใครที่กู้ไม่ผ่านเขาก็จะให้เป็นเช่าแล้วตอบโจทย์
33มีขายสามผมเห็นป้ายไปที่พีทีวีขาวออกมาก็เห็นป้ายเขียนไว้33ตารางวาราคา6.4 ล้าน
อืม
6.4 ล้าน
เดี๋ยวเกิน5
เออ
ล้านนะแบงค์ค่อยปล่อยต่ำกว่าไม่ปล่อยเลยพี่ฮะเพราะว่าคนไออยู่บ้าน2 ล้าน3 ล้านเนี่ยตังค์มันไม่พอใช้มันจะต้องไหนจะกู้ซื้อรถไหนจะกู้บัตรเครดิตไหนจะอะไรต่ออะไร
อืม
แล้วรัฐบาลบอกว่า กูสนใจอย่างเดียว clean loan แล้วมันมีด้วยเหรอครับคน clean loan ในเมืองไทยอ่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้น
ก็พอ ลงทุนใช่ไหม
ฮะ
สร้างรถไฟฟ้า ทั้งที่กำไรแน่ๆเห็นนะ
เออเออเออ
ก็ให้เอกชนไป
เออ
แต่เราลงทุน แล้วก็ให้เอกชนเขา กินพุงปลาไปทั้งที่กำไรเห็น
อืม
สมัยก่อนเนี่ย ตอนผมเด็กๆ โทรศัพท์ เครื่องละ60,000นะโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ยนะ
อ่า อ่า
เครื่องละ60,000ขณะที่ทองคำเนี่ยมันประมาณสัก800 บาท
อ่าใช่
นะโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ย60,000ต้องจองเป็นปีนะ
อ่า
ทั้งที่กำไรแน่ๆนะ พอทำโทรศัพท์เสร็จก็ยกให้คนอื่นไป
ใช่
เขาก็รวยไปเป็นแสนล้านวันล้านวันนี้เป็นใครก็ไปหาเอาเองแล้วกัน
ใช่ ผมรู้จัก <laughs>
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณมากๆนะคะขอบพระคุณ
สวัสดีครับพี่เดชครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากับการประกาศสงครามกับว้าแดง คือถ้าสมมุติว่าไม่ยอมเลิกผลิตเนี่ย เดี๋ยวได้รู้กันได้เห็นกันนะคะถ้าทำไม่ได้เนี่ยประเทศไทยจะขออนุญาตจัดการด้วยตัวเองเราทำได้ขนาดนั้นเลยหรือนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับ พลโทดร.พงศกรรอดชมพูนะคะพักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ